มา เวลซัน ไป ตีไงล่ะ ระเบิด ตุ้มเรียบร้อย โอ้โห <laughs> กาชา Assault Mode อย่างนั้นน่ะเหรอ มันมาแล้วใช่ไหม ก็มาดิครับ ผมจะสุ่มกาชา Assault Mode แบบสัก สามสี่ ตัวเลยอะฮะวันเนี้ยโอเคนะครับ วันนี้ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม อยู่กับผม Mheenoi Gamer กับเกมเจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็อย่างเช่นเคยเหมือนเดิมนะฮะ นี่เลย ถือว่าเป็นจุดขายแล้วของช่องนะ น้องๆอยากเห็นพี่เกลือไง คิดว่าน้องอยากเห็นพี่เกลือแล้วพี่จะเกลือเหรอ พี่ไม่เกลือหรอกคลิปเนี้ยคือแบบพี่เตรียมใจมาแล้วไง ก็มีเพื่อนๆผมหรือว่าน้องๆที่เอามาโชว์มาขิงพี่อะในแชทแฟนเพจอะบอกพี่ Assault Mode ผมได้แล้วนะพี่ สามสิบ เพชรเองอะครับผม คิดว่าพี่ไม่ได้เหรอไอ้น้อง ซึ่งวันเนี้ยคลิปเนี้ยที่เตรียมเพชรมาอยู่ หกร้อยสี่สิบแปด เพชรเนี่ย เดี๋ยวผมจะเปิดสัก หกร้อย เพชรแล้วกัน ซึ่งคลิปหน้าอาจจะเป็น อี พี สอง ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิดเพิ่มอีก สามร้อย เพชร แต่ว่าวันนี้ผมเปิด หกร้อย เพชรไปก่อนนะ ส่วน rate drop อัตรา drop เนี่ยก็จะมี Assault Mode นะครับ ที่คนหลายๆคนต้องการนะ ซึ่ง rate มันก็เท่ากันหมดอะทุกตัวในตู้นะครับ เอส เอส อาร์ เนี่ย ซึ่งตัวที่อยากได้เลยนะครับ ก็จะมี Assault นะฮะ มีโดรฟ้า อ่ะ มีสามอัครเทวทูตนะครับ ที่อยากได้นะ แค่นี้แหละนะครับ อืม มาทุกคน เราก็แบบไม่อยากจะโม้เยอะว่ะ ก็ไปกันดีกว่านะ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วย บอกไปเลยเหมือนเดิมนะ ว่าพี่หมีน้อยเนี่ยไม่เกลือนะทุกคนนะ คือวันนี้มาเปิดคลิปแบบอยู่ในหน้ากาชาด้วย เตรียมตัวมากๆเลย ไป ตูมแรก มา Assault Mode จะมาหาพี่เร็วๆ หรือว่าจะมาช้าๆ เลือกเอาไอ้น้อง โอเค มาตูมแรกนะครับ มีหมูฮอกด้วย เป็นไง เฮ้ย จาน แปลงร่างสามตั้งแต่ตูมแรกเลยเหรอครับผม เอาเรื่องจัดๆ เอาดิฮะ Assault Mode จะมาเลยหรือเปล่านะ มีหมูฮอกด้วย โอกาสที่ Assault มามีสูงปี๊ดเลย ถ้าไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วแหละจาน ไปตูมแรก Assault Mode อะครับ ทะลุไปดิฮะ ตัวสอนเป็นสีแดงด้วยนะ ทางขวา เอาดิฮะ กี่ตัว โอ้โห มาสองตัวเลยเหรอ อะไรกันครับเนี่ยดวง เปิดคลิปอย่างนี้ ทวีโก้ไป ตัวที่สองเป็น R นะครับ ก็เป็นจูดนะ จูโดนั่นเองนะครับ ตัวที่สาม ตัวนี้แหละ ไป
ケツから言って
เป็นไง
ダッセーの。
เดลี่เขียว ได้อยู่นะ เอามาอัพ ulti นะครับ เพราะว่าทีมนี้ก็เป็นทีมที่อย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วเลยว่า มันเป็นทีมที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วของทีม Assault Mode นะครับ เดลี่เขียวนะ ไป ตัวที่สี่ เอส อาร์ นะครับ ปึ๊บ นี่ไง นี่คือเจ้าของหมูฮอกปะเนี่ย ตัวที่ห้า เป็น R ก็เป็นมามัสนะครับตัวที่หกตัวนี้หรือเปล่าไม่ใช่นะครับตัวที่หกก็เป็นมามัสเหมือนเดิม ตัวที่เจ็ด ก็ยังเป็น R นะ โอเคอาริโอนี่นะครับตัวที่แปด เอส อาร์ ไม่เปลี่ยนสีด้วยปรีเซียนะครับตัวที่เก้า ก็เป็น R นะ โอเคไซมอนนะครับตัวที่สิบ ก็ยังเป็น R นะครับ ก็เป็น เอส อาร์ เกรียนมอนะตัวที่สิบเอ็ดตัวนี้แหละไปแอสเซลปุ๊บ
どうせ決まっていた勝利だ。
โอ้โห ได้อยู่หรือเปล่านี่มันสีแดงใช่ไหมโอเคได้อยู่นะแต่ว่าอันติผมเต็มแล้วอะดิจานโอ้โห ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเปิดคลิปแบบสวยงามไงนะ เอส เอส อาร์ สองตัวถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็ไอ้สามสิบเพชรแรกเนี่ย คือทีมงานผมเปิดไปแล้วนะครับเรียบร้อยตูมแรกนะฮะเกลือ ทีมงานผมบอกว่าเกลือจังหมีน้อยพี่ก็บอกว่าเดี๋ยวพี่มาเปิดเองดีกว่ามาตูมที่สองนะ เอาเงียบกิ๊บไงแต่ว่าแต่ว่าดาบหักไม่แปลงร่างสองด้วยไม่แปลงร่างสามโดนต่อยไหมไม่โดนต่อยไง เอาดิฮะยกกันไปได้นะรอบนี้ ยังไง จะมาหรือเปล่า เฮ้ยโอ้โหเป็นสีฟ้าอย่างนี้ สคริปต์ดีจานโอ้โหเหลือเลยแหละครับสีฟ้าน่ะ ตัวเกลือเลยสีฟ้าเนี่ยตัวอักษรโอเคตูมที่สามไป เราก็ยาวๆไปคลิปเนี่ย มามีหมู่ฮอกอีกแล้วแปลงร่างสามเออมันต้องอย่างนี้สิเพื่อน แอสเซลหมดต้องมาแล้วแหละสะท้อนกลับไปได้ มาควงดาบทีนึงบอกโดนผมแน่ โอเคยิงมาเพื่อน ไป ตีลุง ปึ๊บ ทะลุ ทะลุดิครับอืมเต็มเต็มหน้าเต็มเต็มท้อง ยังไงกี่ตัวโอ้โหมาสองตัวอีกแล้วอะครับคือ ดวงวันนี้พี่มัน top form จริงๆนะ ก็เป็น Hauser Ranger นะครับโอเคตัวที่สอง เอส อาร์ ก็เป็นตัวของกุสตาฟนะครับหรือว่ากุสตาฟนั่นเองตัวที่สามเป็น R นะ ก็เป็นกอกิอุสนะครับตัวที่สี่ เป็น R เป็นอาริโอนี่นะครับตัวที่ห้า เอส อาร์ Hauser เหมือนเดิมตัวที่หก เป็น เอส อาร์ นะ เอส อาร์ เยอะนะตัวนี้ Hawk and Elizabeth นะครับก็เป็นเจ้าของหมูฮอกหรือเปล่าตูมนี้ นะครับตูมที่เจ็ดนี่แหละปุ๊บ
少しは楽しませてもらったぞ。もらったぞ。もらったぞ。
ไอเบลเลียนคือเองอ่ะแบบ อยากจะมาเทียบชั้นสิบบัญญัติไงแต่ก็แบบอดเข้าไงกากเกินโอเคตูมที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย <laughs> ปึ๊บอีกตัวปึ๊บ โหเอสทลอซ่าแห่งความเมตตาสีเขียวด้วยอันติเต็มแล้วไงจาน เรียบร้อย เกลือ ตูมที่สี่ไป เออ ฮึบมายังไงถือกิ่งไม้ด้วยแปลงร่างสองนะครับปีศาจกับพริบตาด้วยอย่างนี้โอกาสลุ้นมามาไหมไม่โดนต่อยนะฮะได้อยู่ ยกกลับไปได้นะ ยังไงจาน จานจะมาหรือเปล่า โอเคเป็นสีทองด้วยนะครับมา ฮึบยังไงทะลุโอ้โหไม่ทะลุครับโดนยิงอย่างนี้ก็ skip ติดครับผม เรียบร้อย ตูมที่สี่ก็เกลือไป ตูมที่ห้า ตูมที่ห้านี้เอาละครับมีไม่มีป๋า <laughs> นึกว่ามีป๋า โอเคไม่เป็นไรนะครับแปลงร่างสองโดนต่อยไหมโดนต่อยอย่างนี้ก็ skip ดีครับผม เรียบร้อย เอส อาร์ สามตัว นะเกลือไปตูมที่หกแล้ว ตูมที่หกมีหมูฮอกอีกแล้วป๋ามาไหมไม่มาเงียบกิ๊บบอกเลยตูมนี้เงียบกิ๊บแปลงร่างสองด้วย โดนต่อยไหมไม่โดนต่อยโอกาสลุ้นมีแล้วนะ ยังไงเพื่อน มา ตัวอักษรเป็นสีทองนะไป ดึงเลยดึงทะลุไหมทะลุไหมไม่ทะลุไงโดนยิงอย่างนี้ skip ดีครับอืมเรียบร้อย ตูมที่เจ็ดแล้วไป มีหมู่ฮอกอีกแล้วเอ้ยแต่ว่าถือดาบลอสเวนอย่างนี้ full counter ชัวร์ full counter ชัวร์นี่ไงสะท้อนกลับไปได้ด้วย เอาดิกี่ตัวนะรอบนี้นะ โอกาสมาแล้วนะครับเพราะว่า จากการวิจัยของผมเนี่ยคือแบบดาบลอสเวนเนี่ย เมลิโอดัสมาชัวร์ ซึ่งเมลิโอดัสใน เอส เอส อาร์ เนี่ยในตู้เนี้ยมีแค่ตัวเดียวก็คือ Assault Mode นะฮะ มา full counter บอกเลยว่าได้ชัวร์ เอาดีฮะ เอส เอส อาร์ ตัวเดียวด้วย มาตัว R ตัวแรกนะเป็นมหาเทพจักรพรรดิลูนนะครับโอเค ตูมที่สอง เอส อาร์ เปล่าไม่ใช่นะครับ R เป็นโอ้โหนี่ไง เทพเจ้าลูนมาให้กำลังใจอย่างนี้ Assault Mode ต้องมาแล้วนะ ตูมที่สามตัวที่สามก็เป็นลูนอีกแล้ว เขาเรียกว่าเคาะกันไปเคาะกันไปให้มันตื่นนะครับ Assault Mode นะตัวที่สี่ เป็น R ก็เป็นจูด <laughs> นึกว่าลูนอีก ตัวที่ห้า เอส อาร์ นะครับก็เป็น Hauser Ranger ตัวที่หก เอส อาร์ นะ อ่ะนะครับ ตัวที่เจ็ด นี่แหละ มา
なぜかあまり嬉しくはないな。
โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย คือมันเฉียดไปเฉียดมาอย่างเงี้ยแหละนะครับ ฟลอดินสีเขียว โอ้โห อย่างชอบ skip ติดจานเกลือแล้วแหละอย่างเงี้ย โอ้โห ฟลาวดินเขียวไม่ได้เล่นนะ อะไรกันครับเนี่ย ตูมที่แปด มา ก็ถือว่า เอส อาร์ ได้เยอะอยู่นะ แต่ว่าไม่ใช่ตัวที่อยากได้ไง เอาล่ะครับ ตูมที่แปด ตูมนี้ เรียบร้อยไหม เรียบร้อยดีครับ โดนต่อยดีฮะ skip เลยอย่างนี้ skip เลย เอส อาร์ สี่ ตัว ค่อนข้างเกลือมากที่สุดเลย โอเคนะครับ ถือว่าแบบเขาเรียกว่าให้มันลุ้นตลอดไง มา ตูมที่เก้านะ ตูมที่เก้านี้ดาบหักด้วย ท้องฟ้ามืดอย่างนี้แปลงร่างสองนะ โอกาสไม่เกลือก็ไม่มีอ่ะ <laughs> มันเกลือชัวร์แหละ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะ skip ดิครับ อืม เรียบร้อย เอส อาร์ สี่ ตัว ก็มาถึงการันตีอย่างไว ไวว่อง ไหนดูซิว่า rate เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม มา นะครับ ได้อยู่มา ไป ชึบ โอ้ มันซ้ำไง มันมีแล้วมัน ulti เต็มแล้วด้วยไงเพื่อน เน็ตมาเบิล คุณต้องให้ผมแล้วนะคลิปเนี้ย ผมแบบอยากมาเล่นมากๆเลยอ่ะคลิปเนี้ย คุณต้องให้ผมแล้วนะ ไป ตูมที่สิบ ตูมที่สิบนี้ถือกิ่งไม้ แปลงร่างสอง โอกาสมาไหมแปลงร่างสอง โดนต่อยไหม โดนต่อยดีครับ โดนต่อยบ่อยเกินช่วงเนี้ย เอส อาร์ สามตัว หืม ตูมที่สิบเอ็ด จะเกลือไม่ได้นะคลิปเนี้ยจาน ไป มีหมูฮอกอย่างนี้ ป๋า โอ้โห ป๋าไม่มา ป๋าไม่มา แต่ว่าไม่แปลงร่างเลยเลยเหรอ โดนต่อยไหม ไม่โดนต่อยนะครับ ได้อยู่นะ ยังไง ยกกลับไปได้ด้วย ของจริง เออ ยิงมา ยังไง โอ้โห เป็นสีทองนะ ไป ทะลุไหม ไม่ทะลุว่ะเสมอ อุ้ย มาว่ะ มาหนึ่งตัว เอส อาร์ เพียบเลย เอส อาร์ ตึมเลย เอส อาร์ ตัวแรก อ่า เป็นไวท์ไฮ เอส อาร์ ตัวที่สอง อ่า ไม่ใช่นะครับ เอส อาร์ ไปปุ๊บ
まだ全てが終わったわけではありません。
โอ้ย นี่ไง ตัว option ของเองอะมาพร้อมแล้วนะครับ เหลือแต่เองแล้วนะ Assault Mode เองต้องมาแล้วแหละ skip เลยอย่างนี้ อืม โดรฟ้า ulti ยังไม่เต็มนะครับ ได้อยู่ ตูมที่สิบสอง เฮ้ย ยังไง มืดอย่างนี้ ป๋า ป๋าไม่มาไง เมื่อกี้ก็มันค้างโหลดนานก็นึกว่าจะแบบจะมีอะไร แต่โดนต่อยไง ก็ไม่ได้แล้วไงจาน นี่ไงล่ะ มหาเทพเกียนมอมาตัวเดียว เอส อาร์ ตัวเดียว <laughs> ตูมที่สิบสาม มาทุกคน โอเค ยังไง อื้อหื ท้องฟ้ามืดแปลงร่างสองอย่างนี้โอกาสมาไหมเออโอกาสมาไงสะท้อนกลับไปได้ไงเพื่อนควงดาบโชว์ไปทีไง ก็ดึงเลยดิครับท้องฟ้ามืดด้วยทะลุไหมทะลุด้วยกี่ตัว มากี่ตัว ตัวหนึ่งได้อยู่ตัวหนึ่งก็ได้อยู่ ตัวแรกหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเป็น อาร์ มามาสตัวที่สอง เป็น อาร์ เหมือนเดิมนะกอกิอุสนะครับตัวที่สาม อืมก็เป็น อาร์ กอกิอุสตัวที่สี่ เออก็ยังเป็น อาร์ กอกิอุส ติดต่อกันเป็นผักเลยเฮ้ย ตัวที่ห้า เอส อาร์ นะ Hauser Ranger ตัวนี้มาบ่อยนะเนี่ย เอส อาร์ ตัวเนี้ย ตัวที่หก ตัวนี้แหละแอสเซาหมด โอ้โหเบลเลียนได้เบลเลียนอีกแล้วเหรอจาน ถามจริง เอส เอส อาร์ เพียบเกินคลิปเนี้ยแต่ว่าไม่ใช่ตัวที่อยากได้ไงเออ ตูมที่สิบสี่แล้วมา อีกสองร้อยห้าสิบแปดเพชรนะครับได้อยู่ โอกาสลุ้นก็มี ยังไงมีหมู่ฮอกอย่างนี้ถือกิ่งไม้ด้วยแปลงร่างสองเหมือนเดิมเช่นเคยที่เดิมโดนต่อยเรียบร้อย สคริปต์ดีครับผมอืม ผมนี่หมดคำจะพูด นะตูมที่สิบห้าไป ก็ถือดาบหักนะ อ่าแล้วก็แปลงร่างสองเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือโดนต่อยไงโดนต่อยเช่นเคยเหมือนเดิมเรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะจาน Assault Mode เองจะมาหาพี่ยากไปหรือเปล่า ตัว option ของเองอะมาแล้วนะครับโดรฟ้าเซลดิดแดงเอทราซ่าเขียวเดลี่เขียวเหลือแต่เองเนี่ยแหละป่ะ ตูมที่สิบหกดาบหักอย่างนี้ ผมว่ามันเกลือชัวร์แหละตูมเนี่ย skip เลยดีกว่าอืมเป็นไง เรียบร้อย เอส อาร์ สองตัว ตูมที่สิบเจ็ดไป อีกไม่กี่ตูมแล้วเนี่ยจานจานจะเกลือไม่ได้นะคลิปเนี้ย โอ้โหยังไงเนี่ย ดาบหักอย่างนี้แปลงร่างสองพี่ว่ามันเกลืออีกแล้วแหละนะครับตูมเนี่ย skip ดิ โอ้โห ถามจริง
เฮ้ย
ตูมที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยนะ ตูมเนี้ยมันต้องได้แล้วแหละ นะครับจำตูมไม่ได้แล้วด้วยคือแบบมันอึ้งอยู่ไงเมื่อกี้ มีหมู่ฮอกอย่างนี้ปีศาจกระพริบตาด้วยถือกิ่งไม้แต่ว่ากิ่งไม้ก็ full counter กลับไปได้เหมือนกันนะเพื่อน ไม่โดนต่อยไง เห็นว่าถือกิ่งไม้อย่างนี้แต่ผมก็สู้นะครับอืม เออนี่ไงสีทองไงสีทองอย่างนี้ทะลุไหม นี่ไงล่ะโดนยิงไปดิครับ การันตีหรือเปล่ายังนะอีกตูมหนึ่งไปต่อกันเลย อีกสองตูมแล้วเนี่ยจานจะไม่มาจริงๆอะครับ มา มีหมู่ฮอกเดี๋ยวนะตัวสอนเป็นสีแดงแล้วก็ แล้วก็ไม่เคาน์เตอร์กลับไปไงแต่ไม่เป็นไร พี่คิดว่าตูมเนี้ย เอส เอส อาร์ มาอยู่นะครับ สีทองก็ได้อยู่นะมา ทะลุ โดนยิงโดนยิงเรียบร้อยโอ้โห เรียบร้อย พี่นี่อย่างชอบเลยดูรางวัลสิ เหมือนเดิมเลทเหมือนเดิมเลย โอ้โหทรามิเอลได้ทรามิเอลคุ้นๆนะสเต็ปนี้ เหมือนกับตอนเซิร์ฟเกาหลีของพี่เลยว่ะ <laughs> แต่ว่ารู้สึกว่าอันนี้พี่ได้เป็น Assault Mode ไม่ใช่เหรอ มาอีกตัวหนึ่งหรือเปล่านะครับนี่ไงปุ๊บโอ๊ย มานี่คือตูมสุดท้ายแล้วของคลิปนี้นะ ก็หวังว่า Assault Mode จะมานะอย่าให้พี่ถึงการันตีเลยนะครับเก้าร้อยเพชรมันไม่ได้แล้วนะ ตูมสุดท้าย Assault Mode เองอ่ะต้องมาหาพี่แล้วไอ้น้อง ตัวสอนเป็นสีแดงนี่ไงดาวตก มา ดาวตกตัวสอนสีแดง เคาน์เตอร์กลับไปได้ไหมล่ะเรียบร้อยไงโดนไง มา ตูมสุดท้าย Assault Mode เองต้องมาแล้ว เป็นสีทองด้วยยังไงทะลุไหมทะลุดิครับ เต็มเต็มท้อง โอเคกี่ตัวรอบนี้อืมหืมตัวเดียวด้วยตัวแรกหรือเปล่า ตัว เอส อาร์ ตัวแรกก็เป็นเกียนมอโอเคตัวที่สอง เอส อาร์ เป็นเคนนะครับตัวที่สาม อาร์ นะ ก็เป็นจูด ตัวที่สี่ เอส เอส อาร์ ตัวนี้บับ
魔人どもを根絶する時。
อะไรกันครับเนี่ย มาทำไมเนี่ยเฮ้ยเพื่อนมีสามอัครเทวทูตนะครับที่อยากได้นะ
คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
อันติใกล้เต็มแล้วมันก็ได้อยู่นะเอาจริงๆแต่ว่า โอ้โหเกลือเกิน อีกสักตาแล้วกันอีกสักตูมไปไหนๆก็ไหนๆแล้วว่ะจาน มา ตูมสุดท้ายของจริงแล้ว เออยังไงสินี่ไงแหละดาวอุ้ยป่ามาเอ้ยแปลงร่างสาม กี่ตัวเนี่ยป่ามา แปลงร่างสามตัวสอนเป็นสีแดงเคาน์เตอร์กลับไปได้ โอเคตัวสอนเป็นสีลุงด้วยตรงนี้ ผมคิดว่าสองตัวสามตัวขึ้นไปอ่ะเออนะฮะ
まともには死ねませ
มา เวลซัน ไป นี่ไงล่ะ ระเบิด ตุ้มเรียบร้อย กี่ตัว ฮะ มีเปลี่ยนสีตัวนึงเหรอ เอส อาร์ ตัวแรกเกียนมอ เอส อาร์ ตัวที่สอง เป็นไดแอนนะครับ เอส อาร์ ตัวที่สามหรือเปล่า อ่ะเป็นลุงเลยตัวนี้ไป โอ้โหซาริเอล
臭いね、君。
เป็นซาริเอลอย่าพึ่งนะนี่คือแบบได้ทุกตัวในตู้เลยหรือเปล่า <laughs> โอ้โห Assault Mode เองต้องมาหาแล้วแหละนะครับนี่คือครั้งสุดท้ายแล้ว นะ ไปเปลี่ยนสีนี่แหละ ชุบ
死んで当然だ。
อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหถามจริงเถอะนะ คือถามว่ามันเกลือไหมตู้เนี้ยมันก็ไม่เกลือหรอกถ้าไม่หวัง Assault Mode อะแต่มันหวังไง คือพี่มันหวัง Assault Mode ไง มันไม่ได้ไงเพื่อนมันเกลือไง นะโอเคไม่เป็นไรนะครับตอนนี้ก็เหลืออีกเท่าไหร่ เหลืออีกสองร้อยสี่สิบเพชรนะครับก็ได้ Assault Mode มาตัวหนึ่งนะไม่เป็นไรนะครับถือว่า เดี๋ยวคลิปหน้าๆเดี๋ยวมาเปิดกาชากันทุกคนนะก็หวังว่าจะได้นะคือมันได้แน่นอนอยู่แล้วแหละนะครับหนึ่งตัวแต่ว่าไอ้ก่อนหน้านั้นน่ะมันต้องได้อีกสักตัวหนึ่งก็หวังว่าทุกคนจะให้กำลังใจพี่โดยการกดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วก็กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปของพี่นะครับแล้วก็ส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะมีคลิปอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับตัวในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพราะว่ามันเกลือมากเลยคือแบบอะไรกันครับเนี่ยเลยก็ขอตัวลาไปแล้วนะครับวันนี้ขอไปพักไตก่อนคือมันแบบมันเค็มจัดอะ น้องๆหรือว่าพี่ๆคนไหนที่ได้ตัวอะไรมาก็คอมเมนต์ไว้ในใต้ล่างคลิปได้นะครับแต่ก็นั่นแหละผมมันเกลือไงก็ปล่อยมันไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าๆเลย เดี๋ยวคลิป อี พี สองเลยเดี๋ยวเจอพี่นะ Assault Mode โอเคก็ขอตัวลาไปแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม